จะมาเพิ่มเติมนะครับในการ ปรับแต่ง Setup ตัว Software Traktor อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ part แรกนะครับ ตรงนี้จะเป็น Deck Player นะครับ เราสามารถ ขยายตัว waveform ได้ บางคนอาจจะต้องการเห็น waveform ที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ เราลองเอาเมาส์วางลงบน waveform นะครับ จะสังเกตว่าจะมีตรงนี้ แสดงขึ้นมานะครับ จะเป็นรูปบวกและลบแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ ถ้าเรากดบวกเนี่ย เราจะเท่ากับว่าเราสามารถซูมตัว waveform ได้นะครับ ถ้ากดลบ waveform ก็จะ ถี่แล้วก็เหมือนกับ zoom in zoom out นั่นเอง แต่ถ้ากดเท่ากับเนี่ย ก็จะอยู่ในสถานะปกตินั่นเองนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าผู้ใช้งานเนี่ยถนัดแบบไหน นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย zoom in เข้าไปใกล้เข้าไปมากๆเนี่ย มันจะวิ่งเร็วเกินไปอาจจะมองไม่ทันนะครับ หรือว่าถ้าถี่มากไปก็อาจจะ มองเล็กเกินไปนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ใช้งานนะครับว่าถนัดแบบไหนนะฮะสองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีสันหรือ color ของตัว waveform ได้นะครับ โดยการนะครับเพื่อที่สะดวกในการมองเห็นนะครับ เวลาเราเปิดเพลงในผับหรือว่าใช้งานเนี่ยเราอาจจะให้มันแสดงสีสันออก ที่เรา ดูแล้วเข้าใจง่ายก็ได้นะครับ ไปที่มุมขวาบนนะครับ รูปเฟืองกล่อง Setup ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ลงมาที่หมวด Deck Layout นะครับ แล้วก็ลงมาที่ Color Mode ตรงนี้นะครับ Color Mode แล้วเราก็เลือกโทนสีที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เนี่ยสถานะอยู่ที่ Ultra Violet ก็คือออกสีม่วงฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ2นะครับ ลงมา ออกสีส้มๆ เป็น Infrared นะครับ แล้วก็ X-ray สีเทานะครับ แต่ที่เป็นที่นิยมกันของผู้ใช้งาน Traktor นั่นคือโหมด Spectrum นะครับ ก็จะให้สีสันที่ ชัดเจนนะครับ เรามาดูนะครับว่าชัดเจนยังไงนะครับ โหมด Spectrum เนี่ยจะแทนค่าสี กับค่าน้ำหนักเสียงนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ย เห็นไหมครับ ท่อน beat เสียงหนักๆเนี่ย ก็จะแทนด้วยสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นท่อนเสียงที่ เสียงเบาๆ เสียงร้องหรือเสียงอะไรที่เป็นท่อน drop อย่างเงี้ยจะออก ไปทางสีเขียว สีฟ้าคือเสียงเบาๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ จะได้ดูแล้วใช้งานง่าย นะสีแดงก็จะเป็นสีที่ดีดมานะครับ ต่อไปเราจะใช้โหมด ของโหมดสเปกตรัมละกันก็คือจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับโหมดสีแบบโทนสีแบบนี้นะครับ เราสามารถ ตั้ง playlist ได้นะครับ ที่เรา playlist ที่เราใช้งานบ่อยๆ คืออะไร เราจะเรียกว่า favorite playlist นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ย playlist จะอยู่ทางมุมซ้าย เห็นไหมครับว่าตัวอย่างของผมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ playlist มันเยอะมากนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ใช้ playlist เนี่ยทั้งหมดนะครับ เอาจริงๆ DJ อาจจะเปิดแค่ไม่กี่ playlist นะครับ เราสามารถจะทำการ ลาก playlist ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยมาอยู่ตรงแถบ ตรงนี้ได้นะครับ แถบตรงนี้นะครับจะเป็น playlist เหมือนกัน แต่เราเรียกว่า favorite playlist ที่เราจะเป็น playlist ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยผมใช้ EDM ตรงนี้บ่อยที่เราเพิ่งตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ผมก็จะลากเข้ามา เอาไว้ที่ favorite playlist ตรงนี้ด้านล่างนะครับ เราสามารถลากทับไปก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามันยังว่างอยู่มันจะขึ้นว่า not assign อย่างเงี้ย เราสามารถใช้ เมาส์แล้วก็ลากลงมาที่เมาส์ assign ได้อย่างนี้นะครับ หรือว่า ลากเพิ่มเติมได้นะฮะ เห็นไหมครับว่า ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปหามุมซ้ายให้เสียเวลาละ เพราะว่า playlist ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยจะลงมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เราก็จะเรียกว่า favorite playlist นั่นเองนะครับ นี่จะเป็นบทสรุป ของ part แรกนะครับในการใช้งาน ตัว Software Traktor ทั้งการเปิดเพลง การ Set up playlist แล้วก็การใช้งาน mixer นะครับ เราจะเจาะลึกเข้าไปอีกใน part ต่อไปนะครับ ในบทเรียนข้างหน้าอีกต่อไปครับ